สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมนทการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 นะคะ แอดก็เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ อยู่ที่พระอาจารย์ดงนาเพิ่นเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะเมื่อวานนี้เนาะค่ะก็เข่า3โตตรงเลยนะคะ 012 นะคะ เป็นเลขนิมิตฝันของพระอาจารย์นะคะมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมแอดได้ยินว่าพระอาจารย์เพิ่นฝันต่องวดแล้วนะคะ แอดก็เลยมาตามให้กับ FC แฟนช่องมนทการพารวยได้เบิงได้ชมนำกันเนาะค่ะเพื่อจะมีโชคถูกหวยในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นำกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมาฟังจากปากของ แม่พระอาจารย์นะคะ และคุณยายนะคะ เป็นแม่ออกคำอยู่วัดนี้นะคะ ว่าตัวเลขเพิ่น แม่นที่พระอาจารย์เพิ่นให้มาอีหลีบอนะคะ หรือเพิ่นได้มาจังใดเพิ่นพากันโศกกันหมานบอนะคะ แม่ออกอยู่ในวัดเนาะค่ะ มาสองงวดแล้ว งวดบางนึงเราบอกตัวใดจ้ะ
ตัวใดผู้นี้แม่ก็ลืมมันก็โดน
มือว่างวดบางนึงแหมคุณยาย
ที่ว่าบอกถือ
ได้ตัวใดจ้ะที่ว่าบอกถือ
อิหยัง
12หรือ06ค่ะ คุณยาย
งวดที่ผ่านมานั่นแหม่
เมื่อวานนี่แหม
เอาเราบ่ได้เราบ่ได้
บ่ฝันซื้ออีหยังดอก
อ๋อ อ๋อ
เขามาบอกเป็นโตแม่ก็บ่ซื้อ
โอ้จ้า
เขามาบอกตัว
แต่
ฝันโตกันสามหมดก็บ่ซื้อจักเทีย
ใดหลังงวดที่ผ่านมา เลขเขาบอค่ะนี่
ออกทุเทีย
เลขเขาบอค่ะคุณแม่
บ่เคยซื้อเลข
ถือเลขนะเขาเลขเขาแต่ว่าเราบ่ซื้อ
เราอยู่แต่ว่าเราบ่ซื้อ
วันนี้เมื่อคืนนี่ฝันไปคุณแม่
บ่
บ่ทันฝัน
บ่ฝันดอก
อ๋อแต่คุณแม่เรามาวัดอยู่คู่เมื่อเนาะคุณแม่เนาะ
เมื่อวานแม่เมียตะมัดเมียนอน ฝันว่าลูกชายไปเก็บเอาเห็ดผอได้หลายหลายเขากี้เมากี้เมาแม่ฝันบ่เอาบ่ได้บ่พอ มานี่บ่พอสร้างหัวเท่าลูกกูได้ก็ได้กินคือเก่าว่าสั้น มันเลขออกมาไปถือเลขตาแสงผุน ไปถือน้ำตาแสงผุน ลูกชาย
ค่ะ
ค่ะ
มันได้30,000อยู่
โอ้ค่ะ คุณแม่นี่ได้2,000
แม่มันบ่ได้ซื้อเลขสามตัว
โอ้ซื้อตัวสองตัวเนาะแม่เนาะ ก็ได้ซื้อหมากซื้อผู้
สองตัวมันก็ บ่ได้หลายแล้วว่าสิซื้อเลขสามตัวมันได้พอได้สร้างศาลาแนวว่าสั้นมันก็บ่ได้ชื่อนี่
โอ้ พ่อได้สั่งสลาน้ำเพลินต่อน้ำเพลินนิดๆหน่อยๆเนาะแม่เนาะ
จะแม่นอยากสร้างจะแม่นอยากแล้วพี่น้องเอ้ยหามาสร้างซอยแน่เด้อ
ศาลาอยู่ด้านหลังเนาะแม่เนาะ FC ก็ได้ทาย FC เห็นหลายเทียแล้ว
มัน พวกแม่ก็เฒ่าเนาะก็อยากแล้วเนาะ
ค่ะ คุณแม่ก็อยากให้เห็นมันแล้วนะแม่เนาะ เอาสิเป็นบุญอยู่ดอกแม่สิเป็นบุญสิแล้วอยู่ดอกจ้า
จ้า
บานนี้คนก็สิมาลังไหลมาร่วมทำบุญน้ำอยู่ดอกค่ะ
แฟนคลับ FC นะคะเขามาเบิ่งกะ
มาเนี่ยให้มันแล้วเนี่ย
คุณแม่ก็อยากเห็นศาลาแล้วนะจ้า
ค่ะ ค่ะ
อยากเห็นศาลาแล้วตัวเฒ่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะเอา
มันสิเห็นบ่มันสิ
เห็นจ้าแม่
หนีจาก
เห็นจ้า
เห็นเห็น
เห็นอยู่ดอก
ได้เห็น
เห็น
แม่
อยู่จ้า
แฟนคลับ FC เพิ่นมาเบิ่งแล้วเธอเพิ่นโชคดีเพิ่นกะสิร่วมบุญนำคือเก่าค่ะ คุณแม่ค่ะ นะคะ วัดดงนาเพลินพี่น้องเขาสามโต012
ย่าเพิ่นเก่งคือหยังนี่เด้อ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นซอยลูกซอยหลานเพิ่นเบิงเพิ่นให้โชคมาตลอด
ลูกสาวมันซื้อชุดไทยมาให้ชุดหนึ่ง สีแดงงามงามมาสั่น
อืม
สีน้ำตาลหรือว่าสีหยังบุเขาว่า
ค่ะ
จ้า
มานี่กลางคืนมาหลบไปบอกเขา
ค่ะ
ย่าน่ะไปบอก เขาเราซื้อเลขห้าน้อยเขาหลดถือ
โอ้ค่ะ
ค่ะคุณแม่
เฮามันห้าน้อยบ่มีซื้อบ่เป็น
บ่จักห้าน้อย
เอาแต่รัฐบาลไทยนี่ล่ะเนาะคุณแม่
ค่ะ
เขาก็บ่ถือหลายดอกซื้อ10 บาทถือ 900 งว
อ๋อห้าน้อย
ดรุ่นมากก็ฝันอีกก็ไปซื้ออีกก็ถือ900อ้าวก็ไปหยังจังบ่ซื้อหลายก็หันแน่แม่ว่า
<laughs> เอาคือฝันดีแท้คุณแม่ค่ะ
อยากได้เลขอยากได้เงินไปเอาน้ำยาคู
ลูกสาว
งวดนี้แม่ว่า
เพิ่นถือเพิ่นผัน
ที่ละ
ค่ะ
ได้
เอาเลขอันไปเสี่ยงได้เด้อ
สองโตเพิ่นก็ได้
ตัว
เลข
สาม
ใดจ้ะ
ยาคู่น่ะ
โตเพิ่นก็ได้
อ๋อ
เอาเลขอัน012ไปเสี่ยงได้เด้อสั่นแม่ว่า
แม่นี่บ่มีหยังดอก
ค่ะ
อืมโทรบอกอันลูก
คือ
มันเอาไปเสี่ยง
ผันได้ก็บ่ซื้อ
ฝันว่าเป็นหำย้อนลงเพียงผีว่าสั้น
ค่ะ
อันผู้ยิ่งนั่นน่ะเป็นหำ
โอ
ค่ะ
้
ย่างไปใส่ก็บ่ได้โอ้ยมาอายคนเด้เฮ็ดจังไดสิไปใส่ได้มันว่าทั้งเว้าทั้งหัว
ค่ะ
โอ้เอาเลข 012 ไปให้ลูกเสียง
มาได้แค่เรียกเพิ่นมันเข่าเฮาบ่หูจักเนาะ
โอ
ตีบ่เป็น
้
ค่ะ
มันก็บ่ได้ซื้อ มันบ่มีบ่อน ซื้อว่าซั่นมันว่า
ค่ะ
มันเลยบ่ได้ซื้อ
อืม ค่ะคุณแม่
เป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
งวดใดก็ได้ คันเฮาได้สิซื้อคันบ่มีบ่อนซื้อซะ
ได้คักๆก็บ่ซื้อดอก
จังเสีย
ฝันว่าเขามาบอกสามโตก็บ่ซื้อไปบอกเพิ่นเขาก็ถือกอยู่
อ๋อ
แม่บ่ซื้อ
คุณยายนี่ฝันแม่นบอกถือดีแต่ว่าคุณยายบ่เป็นคนซื้อเลขบ่ซื้อเลขเนาะค่ะ
เขามาบอกเด้
บอกลูกบอกหลานซื้อ
บัดมาแม่ซี่มาบอกกับสามตัวไปบอกเขาเขาก็ถือ
ค่ะ
คุณยายเป็นคนฝันแม่นแมันบ่ค่ะ
แม่นเดี๋ยวบัดนี้สิได้มาตามเพราะว่าคุณยายเห็นเพิ่นอยู่มาอยู่วัดอยู่ว่านี่คู่
ให้กับฝัน ได้เป็นตัวคักๆก็บ่ซื้อ
อยู่ซุมื้อ
มื้อ
เขาก็มาบอกก็บ่ซื้อ
ช่วยเอาคลิปคุณยายลงบ่
บ่ค่ะบ่ได้มาทางโรงครัวแม่มีแต่อัน
เขา
คุยกัน นั่นบัดนี้ก็สิได้มาตามฮู้แล้วว่าคุณยายนี่ฝันแม่น
ซุ่มอยู่กรุงเทพ เขาโทรมาว่าเลขออกแล้วแซวแซวยังคู่ว่า
เป็นจังได
อันถือกหลายบ่
เขามาบอกเทียนึง
ถือกหลายอยู่สิโอนไปยังคู่อยู่ดอกว่าสั่นว่า
จังถือคัก
ค่ะแม่
10 นั่นถือคัก
อันเขาถือกร้อยคูณร้อยอยู่
เขาบอก
โอ้สามตัว
มาบอก
เออ
ค่ะ
โอ้สาธุ
52
สาธุนำให้เพิ่น
สาธุ
ถูกน้ำเด้
ได้มาซอย
จังว่าแม่ว่า
อ
สร้าง
สาธุให้ได้มาสั่งศาลาแนวว่า
ออกซื้อ
ค่ะแม่
สันดอก
ถือ
ค่ะ
ถือเลขทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุจ้าคุณยาย
ให้ได้เงินได้ทอง
ให้ได้ทุกคนมาให้ได้ทุกคนเด้อยาเอ้ยให้บอกเพิ่นไปบอกเพิ่นเด้อ
ให้ได้ซื้ออยากซื้อกินมาสร้างมาแปลง
แม่ อนุญาตถามนะแม่สองแม่นี่ อายุเท่าใด
แม่นี่ 95 ปี
อันนี้ 95
95แล้วแม่นั่นเด้
85
85กับ 85เป็นเท่าใด
9585 ร่วมกันดูไปเสียห้าน้อย
ร่วมกันดูเออไปซื้อหาน้อยเอามื้อนี่
8 2 16เป็น 17 18 180
958
180
ค่ะ
180ไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงโชค
180ไปเสียงห้าน้อยเฮาพี่น้อง
เออไปเสียงหาน้อยเบิ่งเด้อ
ยังแข็งแรงอยู่ดีเนาะแม่เนาะ
อืม
85กับ95ยังแข็งแรง
คุณยายยังยางไปเก็บเห็ดปวกอยู่บางนึง
นั่นแล้วผู้ไหนเฮ็ดป
อ๋อเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
วกต้มมื้อหุ่น
ค่ะ
เอากลับมาล่าคุณยายไปทางพระอาจารย์
จ้าวันนี้สิไปทางพระอาจารย์ที่พี่น้อง
เนาะค่ะ
ให้พี่น้องไปน้ำกันนะคะ
บัดที่นี่เอาขอบคุณคุณแม่คุณยายหลายๆเด้อค่ะเด้
คุณ แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าอยู่ดีไม่แห้งลูกหลาไป
อสาธุสาธุให้เป็นอายุมั่นขวัญยืน
เล่นพ่อเด้อลูก
ให้โชคให้ห
นะแม่เด้อ
หลาน
มานเด้อให้โชคให้หมานุเบิดทุกคนล่ะ
สาธ
คนร่ำ
สาธุสาธุจ้า
รวย
แม่ก็ให้หมานลูกก็ให้หมานเด้อลูกหล่ะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขา
มันมาน้ำกันนะคะ
สาธุ
สาธุจ้าคุณ
คุ้มครองให้ลูกเต้า
ค่ะ
ยาย
ถือเลข
สาธุค่ะ
แฟนคลับ FC กับให้มาน้ำกันจะได้เฮ็ดบุญน้ำเพลินนะคะ
ได้เงินได้ทอง
ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุจ้า
ค่ะสาธุค่ะ
ไปทำธุระเลย
โอ้
เอากล่องมานำ
สัญญาณบ่ค่อยดีปานใดทางโกก็ได้
ครับ
พี่น้องมีสัญญาณบ่ถามแน่ได้ยินเสียงชัดภาพชัดบ่พี่น้อง
อืม
เอาพระอาจารย์ ลืมนมัสการนมัสการค่ะ
<laughs> โอ้ยเจ๊ตู้ก็เสียเส้นว้า
เสียเต็มแล้วเจ้าละ
เอา
อืม
ว่าเลขจังไดคือสิมาตำแท้ว่าสั่นว่า
เจ้าของก็ถือเลขเนาะลืม
แม่นนี่แม่นอยู่แม่นอยู่
เออพระอาจารย์ที่เป็นผู้เว้าว่าเลข
เออก็ฝันมันก็ฝันสองงวดเนาะ
คือได้ตัวนี้ ค่ะ
ฝันงวดก้อนนั่นก็เขาอยู่ว่าเขาเจ้าก็มาบอกคือกันนี่ล่ะ
FC เพิ่นขอห้าน้อยไหมคะพระอาจารย์ ขอน้อยจ้าสั่น
<laughs> โอ้ย หาหน่อย
ขอน้อยมื้อนี้บอก
อืม
ค่ะ
ตัดหน้าตัดหลัง
ก่อนที่จะไปขอน้อย พี่น้องนะคะเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเอา
รอ
มีรัฐบาลไทยพระอาจารย์นิมิตฝันแล้วมันมาค่ะได้ยินว่าพระอาจารย์นิมิตฝันเมื่อคืนนี่ไหมค่ะ
ความฝันของพระอาจารย์
แม่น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 
โอ้สาธุสาธุรอฟังนิมิตฝันพระอาจารย์
อืม นี่ฮานอยก็เอา 620กับ820
ฮานอย620กับ820นะคะ
อายุย่ายพอดี
อิหยังก็
เขาอายุย่ายพอดี
เท่ากับอายุยาย 80เมื่อกี้นี้
แม่นค่ะ
บ่
80
งวด งวดก่อนกับฝันวานเขาเจ้ามานี่ละเปลี่ยนหมดที่แถวนี่
ค่ะ
มันมีต้นไม้จ้าต้นพุ่นนะ
แม่เสียงโทรศัพท์เขาค่ะ
เพิ่นก็เลยมาบอกให้จุดธูปเก้าดอกอยู่หน้าปู่ฤาษีนี่เห็นบ่
ค่ะ
จุดหน้าปู่ฤาษีแล้วเพิ่นก็เลยว่ามีเพิ่นก็เลยจุดธูปน้อยให้เบิ่ง แต่ธูปน้อยมันมี012
ค่ะ
โอ้งวดก่อนมันมี
พระอาจารย์การนมัสการค่ะปิดเสียงโทรศัพท์ให้ก่อน
24
เพิ่น FC สิบ่ได้ยินนะคะ
ได้บ่จ้า
เออ
มันดังแห้ง
ย่านเพิ่นบ่ได้ยิน
มันดูวันนี้นอนเอาขึ้นนี่
เดี๋ยว
บ่
เอาเสียงลงก็ได้ค่ะ
ได้นอนแต่มื้อคืนเอาพี่น้อง FC ตันใดที่มีเบอร์โทรพระอาจารย์กลางค่ำกลางคืนอย่าโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ สวัสดีนะคะไอ้พองพองออนซอนถิ่นอีสานไอ้พองพองนะคะ
ค่ะ สามตัวแตกมาเถอะแม่
สวัสดีเด้อไอ้พ่องๆเจ็ดหลังคนผู้ไทยสวัสดีนะจ้า
เจตังกับเจตูว่าสิพาไปทางอีสานใต้อยู่ค่ะ
สิไปอยู่ค่ะ
สิไปกินตำบักหุ่งว่า
ปีไปสักก่อนไงดอก
โอ้ยเหงือ
จ้ะ
ค่ะพระอาจารย์
ข้าวหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเจ้าอยากต้มไก่บ้านแล้วสิบ่ได้กินเนาะ
โอ้ไปกินตำ
งาน
ไปเดี๋ยวไปเรียน
บักหุ่ง
เพิ่นก็เลย
เขียงหน้าเจ็ดตัง
จ้า
วันนี้ฟังนิมิตฝันพระอาจารย์ตอน
ฟังนิมิตของพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
มา มวนเพิ่นบอกมวนเพิ่นนั่นบอกนี่เนาะงวดอันนี้เนาะงวดมันเข้าสามตัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่นจุดธูปไปเบิ่งมันเป็น0 012
012
ธูปอันเจ๊ตู้ก็ไม่เห็นด้วยตัว
แม่นค่ะเจตูเฮ็ดคลิปไปสองคลิปอยู่
เพิ่นก็มาให้จุดบอกว่าจุดธูปผู้นี้เก้าดอกก่อนแล้วก็เบิ่งอยู่ใต้ฐานปู่ฤาษีนำ ใต้ฐานปู่ฤาษีมัน5 51 512ใต้ฐานปู่ฤาษีก็ได้
512ค่ะ
012 หา12 เขาเลขเข้ากันเลยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เลขแมวน้อยเลขแมวเขาดิ
เลขแมวเข่า06มันมาค่ะ
เขา06
แสดงว่าแตกทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
งวดก้อนนั่นงวดก้อนเลขแมวก็เขา224
ค่ะ
แต่ว่าแมวเนี่ยผู้ใดได้เบิ่งเนาะค่ะน้องแมวเนี่ยให้โชคอีหลีให้
งวดก้อนนั่น
บอก
โชคคักค่ะ
งวดก้อนนี่พระอาจารย์กับฝันได้824 ไหเก้ากับ824
ค่ะ
อันนี้เป็นงวดก่อนมันมาค่ะ
ก่อน
นี่นะคะ
นี่ขวัญ
เอาเจตังเขามา
เอาเบอร์โทรใส่น้ำแน่ เบิดมือเอาเบอร์โทรใส่น้ำแน่
ผมว่าท่านได้หลาบอยู่บ่แต่นี่ก็บ่ได้นอน
บ่
พระอาจารย์บ่ได้หลับได้นอน
อาจารย์บ่ได้รับได้นอนย้อนเบิด
สำหรับโทรศัพท์
ใครเอาไปแล้วก็พยายามกลางคืนอย่าโทรมากวนพระ
สุดก่อนนั่น
โทษแต่กลางเว้น
มา เลขแมวห่อกับนี้ แมวห่อกับเขาตัวนี้นี่
806
เข้า
แม่
06เนาะค่ะ
แมวหน่อยสุดใหม่นี่แมวต่างดาวหน่อยสุดใหม่
โอ้มีหมูแมวต่างดาวพี่น้อง
ชื่อว่าต่างดาว
อ๋อค่ะ
น้องแมวต่างดาวเนาะค่ะ
นี่ มันเขาศูนย์หมดที่แมวนี่
จ้า
แม่น
เอาโตของสามตัวตรงของปู่ฤาษี
นี่แหละ
โอ้แม่นคักแน่เนาะ
เลขฝันพระอาจารย์นี่สุดยอดตะกี้กับฝันว่าพอมาบอกเนาะค่ะก็เข้าตรง
เข้าทุกงวด
แม่น
ๆนิมิตฝันพระอาจารย์นี่
เข้าทุกงวด
แม่นอยู่
เข้าแทบทุกงวด
แต่ว่าเงินบ่เข้า
เอาอันนั้นมันเป็นเรื่องอันนี้เนาะค่ะเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะเพิ่นเปิดแล้วล่ะค่ะ
ธรรมดาล่ะ เพิ่นเพิ่งเปิดเด้เฮาบวงสรวงนี่
แม่นแม่น
เติมท่อนละ เอาผู้ใด
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเนี่ย
เอาหน่ะมาฟังฝันพระอาจารย์
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเจ้ามาหลายเขาเรียกผู้เฒ่านางทั้งนี้6-7 คน
ค่ะ
ชุมนุมนางทั้งนั้นแต่ว่าแถวนี้แปดเบิดป้อนว่าสันนี่เจ้าดีใจว่าเรียกเขาเจ้าเข้าไหม
โอ
ค่ะ
เออ้ มานี้
พระเจ้า
คุยกันอยู่เขาเจ้าอันซุ่มผู้เฒ่าเลยว่า อัน อาจารย์ว่าท่าน อันอย่างลาบง่วงกับเหล่า40ขวดใหญ่ว่าท่าน
เราซี
โอ้ยมาบอกพระจังไดลาบง่วงทั้งลาบง่วงทั้งเหล่าว่าท่าน
อืม
โมแมนเพิ่นว่าให้โยมเพิ่นหาให้ ซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นว่าซุ่มเพิ่นมาเพิ่นว่าน่ะ ผู้เฒ่าโบราณโบราณนี่คือเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาน่ะ
เพิ่นอยากฉันเพิ่นอยากกิน
เออเพิ่นอยากกินลาบงัวกับเหล้าขาวเหล้าขาวเหล้า40แต่ว่าให้เทใส่แก้วเครื่องแก้วไว้เพิ่นว่า
ตัวเทศเหล่าใส่แก้วเครื่องแก้ว
เทเขาใส่แก้วเครื่องแก้วแต่ว่าสิเฮ็ดให้อ้ายจัดหาให้เพิ่นอยู่ดอก หาใส่ผ้าไปตั้งไว้ทางใดก็ได้พุ่นเดินพุ่นก็ได้เพิ่นว่า
แม่นค่ะ
เออเดินทั้งนั้นเนี่ยตั้งแค่ห้านั้นไว้ก็ได้ แต่เพิ่นก็ฝันว่าจังซั่นล่ะก็ พระเจ้าก็คุยกันเรียนอยู่นี่ล่ะพระเจ้าก็ว่าปู่ฤาษีบุญมีมันก็อยู่ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็ค้ำก็คูณปู่ฤาษีบุญมีเพิ่นก็ดีอยู่ว่าซั่น เออก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะเพิ่นอยู่นำข่อยนี่ล่ะแต่กี้ข่อยก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นพวกเจ้านี่ล่ะมาบอกชื่อว่าซั่น
ค่ะ
พวกเจ้ามาบอกชื่อนี่ข่อยจังฮู้ว่าซั่นดอกเนาะตีเอาจังไดบาดนี่เอ้า ตีเอาจังไดบาดนี่
ค่ะ ตีตี
ตีมาเจ็ดตัว
ตีก็รู้เจ
โอ้ย
กายพระ
ตู
เพิ่นก็ยังบอกอยู่เด็ดเลขเรากวด40เนาะกับ40ตอนนั้นตัว
อาจารย์ละตีเนาะ
แต่ว่าน้ำเป็นหนึ่งนี่
น้ำเป็นหนึ่งกับหนึ่ง
เลียดก็เป็นลาบเลียดนี่ก็เป็นหนึ่ง
140
ลาบงัว
140
ตัว
งัวก็เป็นสี่
อ้าวเลข
<laughs> เออ
หนึ่งสี่
พระอาจารย์ลองตีเบิ่งกันนะพระอาจารย์
อ่อนนี่มันตีไอ้เราไอ้นี่
พระอาจารย์ตีไว้แล้วค่ะ
พี่น้องได้ฟังแล้วก็ล่องตีแล้วก็คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ตีเบิ่งก็เด้อตีเอาความฝันอันนี้มันเป็นขั้นตอนแรกเนาะแต่ว่ามันบ่มาหลายนี่ขันมาตัวซ้ำ
ตีซอยแน่พี่น้อง
มาสำนี
นี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ของพระอาจารย์ขันมาคือมารอบแรกแล้วก็จบเลย
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นน้องแมวเนาะค่ะ
จ้าต่อไปก็สิเป็นน้องแมว
อืม แม่ว่าได้ให้จับ
ง่ายง่ายค่ะท่านผู้ชมอาจารย์
โอ้
อืม
เพิ่นตีไว้แล้ว
11 กับ 140
ตอนนี้แหละมันบ่งามมันบ่อยากซื้อ
โอ้กันย้อน
โอ้ยบัดนี้อย่าว่าเลขบ่งาม
กันย้อนว่า
หลายเที่ยวแล้ว
ย้อน งวดว่างหันการห้วยมันแมนอยู่บอกว่าตี
อืม
140 กับ
คือสิมาตำ
อืม
11
แต่ว่าตีโตเล่าที่เป็นคนเว้า
เนี่ย
ค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้กันเป็น
เจตูกันเลย
อันขั้นแรกเนาะเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวแต่ว่าเพิ่นก็บอกเป็นปัญหา ว่าเรา40กับลาบงัวแต่ว่าเรา40ให้ยินใส่แก้วเครื่องแก้วแต่ว่าเรา40ให้เป็นขวดใหญ่
ค่ะ
เพิ่นว่าน่ะเฮาตีเบิ่งเฮาตีเอาตัวใดเฮาตีให้แอดมิน YouTube เพิ่นตีนำก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะค่ะ
เนาะแม่เก๋เนาะ
ค่ะ
เออ ให้เพิ่น
เพื่อ FC เพิ่นนั่นสิตีไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ
เออเพิ่นตีเอาไปนำก็ได้
ตีเอาไผเอามันก็ได้
อันนี้เป็นความฝัน
ผู้ใดเคยฝันแบบนี้ก็ตีเอา
อืม
แต่สำหรับเกตูกันเพิ่นบอกว่าอยากกินเหล้า40ก็สินำมัน40นั่นแหล้ว
แม่น อืมแต่ว่าเขาเจ้ามากราบ
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
เพราะว่าเลข
เขาเจ้ามากราบปู่บุญมี
ในขวดกับ40 แล้วขาว40พี่น้อง
แม่นค่ะ แต่ว่าแบ่งออกเครื่องหนึงเด้
งัว งัวคนสี่ขาอีกได้อบ่
เทบ่
เทใส่แก้วอีกเครื่องหนึงเด้บัดนี้
เทใส่แก้วให้ได้แก้วเทใส่แก้วเครื่องนึงเพิ่นว่า
เออกันแบ่งออกเครื่องหนึงก็เป็น0220นำบัดนี้
ก็สิตกกัน
จาก 40น่ะ
เห็นบ่
แม่น
เอาตาม
เครื่องต่อเครื่องได้ติ
คันว่ามันหลายตัวเอาตามพระอาจารย์ฝันนี่โลด
ก็แล้วแต่
เอออันน
เนาะค่ะ
และ
ี้เอาตามพระอาจารย์
แอดอันนี้แอดมิ
ก็แล้ว
จ้ะ
นตีแอดมินตีซื่อ
แต่ ก็แล้วแต่ที่ว่าอันนี้มันเป็น
อันนี้แอดมินโซกัน
อันนี้มันเป็นความฝันขั้นแรกเริ่มแรกเนาะ
บ่ เราจับนะ บ่ให้เราจับ
ค่ะ
ขออนุญาตเด้อค่ะพระอาจารย์
ยังล่ะ
สิเฮ็ด
ๆโอ้คนที่โซ่ตัวเลข
สิตั้งค่ะ ว่าอยากให้อาจารย์ถือค่ะ
ค่ะแม่นค่ะนี่เนาะ
นั่น
เอาในคนก็ปิดเคียงไว้แล้ว
เอ้า หาว่ากันปิดมาสิดัง โอ้ยบอกเป็นตะแลนแท้
เอาบ่ไปแล้ว โอ้ ปิดเคียงไปเลยผมยังว่าอยู่
เบิ่งเอาเด้ อ
ว่าท่านได้ปิดค่ะ
FC
บ่
เป็นไล่
เอาเสียงลง
โทร
น่า
ก็ได้
ไล่
เลขพระอาจารย์
ไปเบิ่งไปหาเตียเพิ่นนั่นจี
เดี๋ยวบ่ยากดอก
โอน
โอนเงินมาร่วม
เงินมาทำบุญ
เงินมาทำบุญ
ทำบุญ
แมน
เฮารับโลด อาจารย์รับโลด
เลขพระอาจารย์ฝันแล้วเด้อ
รับรถค่ะ
รับโลด
ความฝันพี่น้องก็ได้ฟังไปน้ำกันแล้ว
ต่องวด
ค่ะ เอาเว้า
012กับต่องวดนั่นบ่ค่ะ
ค่ะ
นี่ละเรียกปู
ตองวดเลยค่ะ
นี่ละเรียกปู
แต่เลขปูคัน
คันได้ก็คือตองวด
จากที่นี่มาแม่นบ่ค่ะเจตู่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
จ้า
ต้องวัดตลอด
ตองวดตลอดแล้วก็บ่มีเปลี่ยนอีก
อืม
ค่ะ
อืม
บ่มีเปลี่ยนขันมาขันซ้ำนี่ก็คือซ้ำนี่ ถ้าเกิดมาเปลี่ยนก็คือมาย่ำแค่นั้น
ค่ะอ๋อค่ะ
เพิ่นจะมาย่ำแค่นั้น
วัดดงนาเพลินเด้อค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือมาย่ำบอกว่าอัน